สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ย นั่งถือบักตำแยข่อย โอ้ย ตาย ตากะแนมหาหน่อผักบุ้ง ขึ้นใหม่ก็อ่อนๆ เลยค่ะ กำตอผักบุ้งพะนะ สิได้ว่าขอบคุณค่ะตอ คืออาฟ้าบอก ตากะแนมหาหน่อผักบุ้ง ขึ้นใหม่ก็อ่อนๆ เลยค่ะ เอ้า เสียละหน่อผักบุ้งข่อย พี่น้องค่ะ มันทำไมเสีย หน่อผักบุ้งเสีย เพิ่นคือสิขอบบุญขอบคุณยายตาหลายดอก คันมาหักซุมื้อ เขาเจ้าสิบ่ได้ค้านอิหยังก็ล่ะ บ่ได้เปลืองน้ำมันไถมาเกต รถไถมาไถถิ่ม